สวัสดีค่ะ พิญญาจากครัวปันสุขนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเครื่องดื่มสุขภาพค่ะ นมชมพู เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆที่เรียนหนังสืออยู่ในบ้านนะคะ ในช่วงวิกฤตนี้ วัตถุดิบค่ะ นมจืดนะคะ สอง นมข้นจืดค่ะ แล้วก็ สาม น้ำแดงสเทลบูบอยนะคะ ส่วนผสมง่ายๆนะคะ เรานำเอานมจืดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร เทส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ จะทำให้นมจืดเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เทน้ำแดงสเทลส์บลูบอยเพื่อเพิ่มสีสันและรสชาติทำให้เด็กดื่มรับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ในภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆและก็ทุกคนในครอบครัวนะคะ นมชมพูค่ะ เครื่องดื่มอร่อยดีต่อสุขภาพ ทั้งทุกคนในครอบครัวขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ